ไป กด กด รอสักครู่ เจ๊ง เอา กด กด รอสักครู่ อ่า เอาเจ๊ง เอาใหม่ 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 เอาแก้ว ไม่ได้อีกแก้ว เอาแก้ว ไม่ได้แก้ว รอสักครู่ ยังไงครับ ยังไงครับ อือหือ ก่อนหน้านี้ ได้เข้าไปถึงหน้าใส่ รายละเอียดบัตรประชาชน ใส่ได้หมด แล้วสุดท้ายมันบอกว่าลืมใส่คำว่านายหรือว่านางสาว ซึ่งมันติ๊ก ไม่ได้ มันมันหายไปเลย มันไม่มีให้ใส่นะครับ บั๊กอะไรก็ไม่รู้ เลยต้องแบ็กกลับมา คราวนี้เข้าไม่ได้รัวๆ มันบอกว่าให้แก้ ใส่นายหรือนางสาว แต่ไปติ๊กมันไม่มีขึ้นเลยสักอัน อะไรครับเนี่ย แล้วก็ล่มยาวๆแบบนี้เหรอครับเนี่ย ยาวเลย จริงๆแล้วผมกดมาตั้งแต่ ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเลยนะครับผม มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด มีลุ้นครั้งเดียวที่บอกเมื่อกี้ ครั้งเดียวที่บอกเมื่อกี้เลยว่ามีหลุดเข้าไปหน้าใส่ข้อความ ใส่รายละเอียดบัตรประชาชนชื่อนะ ชื่อนามสกุล แต่เผอิญลืมใส่นายกับนางสาวหรือว่าอะไรแล้วแต่นะมันบอกว่าลืมใส่นามข้างหน้า แต่ไปติ๊กช่องใส่ นายหรือนางสาวมันไม่มีขึ้นให้ให้กรอกครับผม อะไรของมันไม่รู้ แก้อะไรไม่ได้ด้วย แก้ไม่ได้ พอแบ็กกลับไปปุ๊บออกหลุดแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดมา วันพุธนี้ก็ไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ ไปรุ้นพุธหน้าละกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชม การ รีแอคชั่น กดเอาวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นี้นะครับผม วันนี้ก็ยังไม่ได้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม โอ้